ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nana Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ พรีวิวฟุตซอลไทยพบบรูไนชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยแชมป์ สิบห้า สมัย ภายใต้การนำของคาร์ลอสเซซา กุนซือชาวสเปน ซึ่งลงคุมทีมรายการนี้เป็นครั้งแรก ความพร้อมตัวผู้เล่นมีเจ้าฟอร์ดสุภกรบวรรัชดากุล ที่บาดเจ็บเล็กน้อยจากการซ้อม ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆสมบูรณ์ไม่มีปัญหาในการจัดทัพในเกมแรก โดย ห้า คนแรกที่คาดว่าจะส่งลงสนาม คทาวุฒิหานคำพา ผู้รักษาประตู รณชัยจูงวงสุข ปนัดกิติพานุวงศ์ กฤษดาวงแก้ว มูฮัมหมัดอุสมานมูซา ฝั่งของทีมชาติบรูไนส่งทีมเข้าร่วมรายการนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ หลังจากครั้งล่าสุดไม่ส่งทีมแข่งขัน นำโดยกุนซือใหญ่อับดุลอาซิมซาคาเรีย ซึ่งได้ยอมรับก่อนเกมว่าทีมยังเป็นรองอยู่มาก ในครั้งนี้มีเป้าหมายขอทำผลงานให้ดีกว่าเดิม ตัวผู้เล่นมีการผลักดันดาวรุ่งจากชุดที่เคยลงเตะในฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย อยู่ ยี่สิบ ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาหลายราย โดยมีตัวชูโรงอย่างมูฮัมหมัดราดี ซึ่งเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวของบรูไน ที่ได้ไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศกับสารวักยูไนเต็ด สโมสรในลีกมาเลเซีย โดยจะผสมผสานกับตัวเก๋าภายในทีม ซึ่งแกนหลักส่วนใหญ่มาจากสโมสรแชมป์ลีกอย่างอาบิสยาม ที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาด้วย โดยผลงานที่ดีที่สุดของบรูไนในรายการนี้ คือการคว้าอันดับ สี่ ได้ สาม ครั้งในปี สองพันหนึ่ง สองพันห้า และ สองพันแปด สถิติการพบกันในรายการนี้ สิบ ครั้ง ทีมชาติไทยชนะทั้ง สิบ ครั้ง สองพันหนึ่ง ไทยชนะบรูไน สิบสี่ต่อสอง สองพันสาม ไทยชนะบรูไน สิบเอ็ดต่อสอง สองพันห้า ไทยชนะบรูไน สิบสองต่อหนึ่ง สองพันหก ไทยชนะบรูไน แปดต่อศูนย์ สองพันเจ็ด ไทยชนะบรูไน สิบสามต่อหนึ่ง สองพันสิบสอง ไทยชนะบรูไน ยี่สิบสองต่อศูนย์ สองพันสิบสาม ไทยชนะบรูไน แปดต่อหนึ่ง สองพันสิบห้า ไทยชนะบรูไน สิบสองต่อสอง สองพันสิบหก ไทยชนะบรูไน สิบเจ็ดต่อสอง สองพันสิบแปด ไทยชนะบรูไน สิบเจ็ดต่อศูนย์ สองพันสิบเก้า ครั้งล่าสุดทีมชาติบรูไนไม่ส่งแข่งขัน เปิดขายตั๋ว หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่ง โดยจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค หน้าสนาม โดยอุปกรณ์ในการตรวจและเจ้าหน้าที่จะรวมอยู่ในค่าบัตรเข้าชม ซึ่งจะมีราคาบัตรใบละ สองร้อย บาท สามารถเข้าชมเกมได้ทุกคู่ตลอดวัน จะมีการเปิดขายบัตรก่อนการแข่งขันคู่แรกเป็นเวลา สอง ชั่วโมง แนะนำให้มาก่อนจะเข้าชมเกมล่วงหน้าเพื่อความสะดวก เนื่องจากขั้นตอนในการตรวจ เอ ที เค ต้องใช้เวลา